อืม
สีออกมานี่ยังมีรอยอยู่ป่ะครับอาจารย์
ตัวนี้ลอย คืออย่าเอาไปลอยตอนเป็นลูก
อืมมันยังมีอยู่เมล็ดนึง
เพราะเพราะเพราะอย่างนี้ไง ที่ผมบอกว่าอย่าไปลอยเป็นหนึ่งลูก
มันมีอยู่เมล็ดนึง
ในหนึ่งลูกมันมีสองเม็ด
เออ
อืม
ใช่
แล้วถ้ามันลีบเม็ดเดียวอีกเม็ดหนึ่งเต็มมันจะลอยทั้งคู่
อืม อืมอืม
ครับ
อืม
เท่ากับเราทิ้งเยอะ เอามาสี แล้วแยกเม็ดก่อน พอสีแยกเม็ดเนี่ยไอตัวเม็ดลอยอ่ะ มันก็คือลีบ แต่ตัวเม็ดจมอ่ะ
อืม
มันก็จะได้ประมาณนี้
ก็ได้อ่าอ่า
นะมันก็จะออกมาสวย
แต่ว่าผมต้องมาลอยน้ำก่อนทุก
ทุกอย่าง
ก่อนอื่นทุกทุกขั้นตอนอยู่แล้ว
แต่
แต่แยกมาเรามาแยกสีเอาครับ
แยกมาก่อนได้
แล้วก็เอาสารลอยน้ำก็มาสีต่างหากได้
ไม่คือ เราเราแยกอ่ะ ให้แยกแค่เม็ดเขียว ถ้าถ้าจะเอามาทำ
ใช่
wash นะดอย
อ๋อ
แยกแค่เม็ดเขียว เพราะเม็ดเขียวเอามาเข้าเครื่อง มันจะกระเทาะเป็นสารทันที
ใช่
ครับ
มันจะไม่ออกเป็นกะลา
อืม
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 แยกแค่เม็ดเขียวออก แล้วคราวนี้มาเอามาเข้าเครื่อง มันจะแยกแยกกาแฟสองเม็ดอะออกจากกัน แล้วเม็ดที่ลีบมันจะลอยอยู่ข้างบน
ครับ
อืม
คือเราใช้ให้เกิดเหมือนกับเอาให้คุ้มค่า ถ้าเกิดว่าเอาไปลอยน้ำก่อน
ครับ
มันลีบเม็ดเดียวอ่ะ อีกเม็ดหนึ่งมันก็ออกไปด้วย
ใช่เม็ด เม็ดหนึ่งก็ออกด้วย
อืมอืม
ไม่หมายถึงว่าเราผมลอยแล้วค่อยเอามาสีต่างหากมันไง
ที่เขาทำแบบนี้เพราะเขาไม่มีเครื่องสีมั้งเขาก็เลยต้อง
ใช่ใช่
มาสีต่างหากก็ได้
หนูก็เอาเก็บไว้อีกเกรดหนึ่ง
อืมอืมอันนี้เขาคัด
อืมเป็นสารรวมประมาณนี้
จะมีเป็นสามร้อย
อันนี้คือแช่ไว้สองวันใช่ไหมคะ
ครับพรุ่งนี้ก็จะล้างแล้ว แล้วเครื่องล้างผมอ่ะ ผมลงไปในเพจแล้วลงไปใน YouTube ไปสอนกระบวนการลดต้นทุนของกลุ่มวิสาหกิจต่างๆ เขาปกติเขาจะมีเครื่องล้างเมือก
อืม
เครื่องขัดเมือก
อืมอืม
เครื่องขัดเมือกตัวละสี่หมื่นกว่าบาท
อืม
ผมบอกว่าทุกบ้านมันมีเครื่องซักผ้า
อืม
เอากาแฟที่เราหมักสองวันไปเข้าเครื่องซักผ้าครับ เมือกออกหมด
อืม
อืม
ไม่ต้องไปซื้อเครื่องขัดเมือก
อืมไม่ไม่ต้องใช้อะไรใช้แต่น้ำเปล่า
ใช้แค่น้ำเปล่าครับ
อ่า
แต่ตรงนี้นะครับ
ล้างเปิดน้ำทิ้งแล้วก็ตักออกมา
อืมอืม
เมือกก็จะหายหมดเลย อันเนี้ยคือเราใช้คุ้มค่ามากที่สุด
อืม อืม
แล้วลดต้นทุนให้มาก
อืมอืมอืม
เพราะ ต้นทุนกับไอ ธุรกิจอะสำคัญ
อืม
ถ้าใครที่เหมือนกับซื้อซื้อซื้อเอาเอาดีทุกอย่าง ผมเห็นล่มมาเยอะแล้ว
อืม
ทำไมวิไลยืนยงมาได้ทุกวันนี้ครับ เพราะวิไลลดต้นทุนตลอดทุกขั้นตอน
อืม อืม
ขอให้ได้คุณภาพเป็นพอ จุดประสงค์ว่าล้างเมือกนี่เครื่องซักผ้ามันยังซักผ้าได้เลย
อืม
ล้างกาแฟก็ต้องล้างได้
ปกติอันนี้ก็
อ่ะตัวเนี้ย
ต้อง
ใช้ได้
ผมเริ่ม
อบไหมครับอาจารย์
หลายอย่างนะคะตีกวนใน
อะไรนะ
ปั่นแล้วต้องมาอบไหมครับ
ในในครามก็ทำก็ใช้
ไม่
หรือไม่ต้องอบ <laughs> ปั่นแล้วไปตากเลยเนาะ
ปั่นเสร็จเราเปิดน้ำทิ้งแล้วก็ตักใส่ใส่ถัง
อ๋อ
เสร็จแล้วก็เอาถังไปตาก
เออนึกว่าต้องอบแล้ว
อยู่คีรีวงกตเห็นไหมอยู่ไอ้ตรงสแลมเขียวๆผมตากไว้อะ
อ๋อครับ
แล้วก็ถ้าเป็นอยู่ตรงหัวสะพานน่ะนั้นผมก็ตากไว้ แต่ตัวนั้นผมไว้ทำพันธุ์
อืมอืม
ไว้ทำพันธุ์เนี่ยผมจะแช่คืนเดียว
อืม
เพื่อให้เมือกเขาออก ออกเป็นบางส่วน
เพราะผม ผมนี่แช่เป็นอาทิตย์เลย
ไม่ได้ไม่ได้ แช่นานไม่ได้
แต่ก็งอกดีอยู่นะครับ
ก็งอกดีอยู่
แต่ยังไม่ได้เอาลงปีนี้ยังไม่ได้เอาลงดินเลยครับกำลังกลับไป
คือถ้าแช่ก่อนปลูกก็ได้ แต่แช่เหมือนกับแช่ล้างเมือกเนี่ย
ครับแช่
ไม่ได้กลัว
แค่
แช่
มันเน่า
ก่อนปลูก
แช่เชอร์รี่เลยครับเชอร์รี่มาแช่
อาเชอรี่อะได้
อาทิตย์หนึ่งแล้ว
แต่อันนี้มันแช่กะลาไง
อืม
แช่กะลาเนี่ยแช่นานไม่ได้
อ๋อแช่เป็นกะลา
ของดอยที่ทำไว้คือแช่เชอรี่ใช่ไหมหมักเชอรี่ใช่ไหมหมักทั้งเชอรี่หรือยังไงที่เราไปเห็นเขาแล้ว
ตรงไหนครับ อ๋อเอา
ก่อนก่อนจะไปปลูก
บ่มซานนะ ใช่ใช่ครับ
เออ
ก่อนจะไปเพาะ
บ่ม
เชอรี่ใช่ไหม
ครับโอ้ยไม่ติดมาให้ชิม
อืม
ชิมได้แล้วครับตอนนี้
ชิมได้แล้วใช่ไหม
หอมเลย
ไอ เม็ดกาแฟของดอยอ่ะคือเม็ดพันธุ์อ่ะ
เอาไปทำไปหมักที่ว่าเป็น
สถิติดอยทำสถิติไว้
ชาได้ใช่ไหม
ลงดินกี่วันงอกเป็นถั่ว
ทำอะไรนะ
เคยทำไหม
อืม
เป็นชา
ประมาณ
บ่พอเดือนนะ
ยี่สิบโอ้ยเกือบยี่สิบแปดยี่สิบเก้าวัน
เฮ้ยใช่เหรอ
เอ้ยเดือนหรือเดือนกว่าอยู่
บ่พอมันในกระถางยังบ่พอเลย
มันเริ่มได้
ได้ มันลอยไหมถ้าอีเกต
เออก็น่าสนนะ
อืม
เพราะว่าถ้าเอาเป็นลูกเอาตัวดายเนี่ย ตัวดายหรือทั้งเปลือก
ครับ
ไปเพาะตัวเนี้ยจะใช้เวลาอยู่หกสิบถึงเก้าสิบวัน
มันมีความ
อุ้ยมันนานเกินครับนะ
มันมีความชื้นอยู่ในไอ้เปลือกมันอยู่
พอดีมอดกินก่อน
เออ
อืม
หรือว่า
คือเอาลงดินไง
อ่า
อันเนี้ยลองทำแล้ว บางคนอ่ะ
ผมแช่แช่เชอรี่แล้วก็เอาขึ้นมาแล้วก็มา ไม้ทุบๆนิดนึงไม่งั้นก็
อืม
หาไม้อะไรหนึ่งหนึ่งหนึ่งให้มันแตกออกนิดนึง
ถ้าเป็นเอาตัวตัวเนี้ยตัว สีเราเรียกว่ากะลาเนาะเป็นกะลาผมเอาไปแช่น้ำอุ่นแช่น้ำอุ่นเสร็จผมเอามาเพาะใช้เวลาสามสิบแปดวันเป็นถั่วงอก
ครับ
อาจารย์คะเครื่อง
อืม
ถั่วงอกใช่ไหม
สีนี้ประมาณเท่าไหร่คะ
ราคา
ประมาณประมาณเดียวกันมั้ง
สองเครื่องราคาใช่ไหมฮะ สองหมื่นหนึ่งพันครับ ส่งถึงบ้าน
อืม อืม
อืม
ของวสันต์กับเพชรศรีมันจะมี
ของวสันต์นะ
เพชรอันนี้เพชรสี
มันจะมีสองบริษัทพี่น้องกัน
อืม
ไอตัวตัวนั้นตัวนั้นสามหมื่นสามหมื่นหกตัวสีกะลา
สีกะลาสีกะลาสีอันนั้นได้ด้วย
ครับสีได้ทุกสายพันธุ์
อ่า สีเอ่ออันอะไรนะ
สีทั้งไดสีทั้ง
สีแห้งก็ได้อ่า
วอต
นี่เหรอครับอาจารย์
อืมอืม
ครับ
อ๋อคือถูกครับอ๋อไม่ใหญ่เครื่องไม่ใหญ่เท่าไหร่
อืมเครื่องสี
เข้าไปดูได้ดอย
อืม
ครับผม
ไปเข้ามาดูได้
อันนี้คือเป็นโรงที่แกเก็บสต็อกของแกไว้
คือกำลังจะย้ายก็เลยยังไม่ได้ ทำอะไรมันรก
ดอยมีสักเครื่องเราก็สบายเลยนะดอยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
สีชาวบ้านเราได้ด้วยแล้วเครือข่าย
เดี๋ยวเดี๋ยวรอรอ
อันนี้
รอ support ใช่ไหม
รอเกษตรครับ
อันนี้เขาตากมาเห็นไหมอันนี้ของจังหวัดเลยที่ผมไม่
รอเกษตร ไอ้เกษตรนะอ่อนว่าจะเอาให้อยู่
อืมอืม
ซื้ออันนี้คือของจังหวัดเลยอาราบิก้าจังหวัดเลย
เอ้ยทำไมมันมันสารใหญ่จังเลยอ่ะหรือว่า
สารอะไร
ประมาณนี้มั้ง
หรือเม็ดใหญ่
กะลา
ยังยังยังกะลา
จังเลยอ่ะปกติเราเห็น
แล้ว
ไม่ใหญ่
ยังไม่สีใช่ไหมอ๋อ
อันนี้
ยังไม่สีครับกะลา
ยังไม่สีอ๋อ
ต่างกันไหมอาราบิก้าเหมือนกัน
จริงมันเม็ด เออใช่ใช่ใช่
อันนี้ห้องท้องที่ไหนครับ
อันนี้ของ
อาราบิก้า
ของวาวี
อ๋อสวยอ่ะ
อ่าอันนี้ของวาวี
ใหญ่
บาวีนี่คือ
แล้วคราวนี้
บ้านเรา
เชียงใหม่เหรอ
ดอยวาวีเชียงรายครับ
บ้านเรา
อ๋อ
แล้วของปางขอนกระสอบนี้
อืม
กระสอบนี้ปางขอน
ฟังขอนนี่ของที่มีชื่อเสียงนะแต่
บางของที่ไหนคะ
ฟังของ แต่ทางเหนือ
จังหวัด
เชียงรายครับ
เชียงรายอำเภอ
ดอยปางขอนเชียงราย อันนี้ปางขอนเชียงราย
โอ้สวย
สม่ำเสมอส่วนมากผมจะเป็นเจ้าของก็
อืม
ส่วนมากขึ้นแต่ดอยเลย
โอ้สวยสวยสวยอืมสวยมาก
ดอย
ใช่ปัง
สวยเพราะ
บางขอนบางดอยนั่น
ขอน
ว่ามันเป็นอาราบิก้า
ดอยนี่ มันหน่อย
อืม
อันนี้อาราบิก้าใช่ไหมคะนี่
ใช่ครับอาราบิก้า
อืม เม็ด
ครับอยู่ให้กับเกตเกตตัวนี้
เม็ดเม็ดสารใหญ่นะดอยเพราะว่าเราปกติเราจะเห็นมันไม่ค่อยใหญ่อันนี้คือ
ตกเกตตัวนี้ นายเป็นน้ำพื้นที่ครับอยู่อยู่ให้กับแบบนี้แหละน้อยๆเลย
มันขึ้นอยู่ทางเหนือแล้วมันสมบูรณ์เนาะสมบูรณ์
จะกิน
สมบูรณ์ครับ
กว่าบ้านเราเยอะนะ
เพราะอะไรครับอืม
ใช่
อืม
แล้วอันนั้นอาราบิก้าวังสะพุง
อืม
อืม
อืมกินแถวบ้านเรา
ป
อาราบิก้าไม่ค่อยใหีญ่เนาะ
อืมใช่ใช่ไม่ค่อยใหญ่
ปี ปีไหนวะ ปีสี่เอ้ยไม่ใช่ดิ ปีห้าห้าเก้า ใช่หมดเลยเนี่ย ห้าเก้าอาราบิก้าบางสะพุง
อืม
อืม
อันนี้ยังไม่เอาไป
ความอร่อยมันอร่อยนะ แต่มันไม่สามารถที่จะไปคั่วแล้วขายเป็นเม็ดได้
ใช่ใช่ อืม
ครับ
ผมก็เลยนิยมเอามาทำฟิวชั่น แล้วก็บด
เม็ด แล้วเบนใส่
อืม
ใช่ อันนี้เป็น wash
หมายถึงว่าว่าทำไมถึงทำไม่ได้มันไม่คุ้มหรือยังไง
คือ ลูกค้าไม่ซื้อไง
อ๋อ
เมล็ดเล็ก
เม็ดเล็ก เม็ดไม่สวย
อ๋อเม็ดมันเล็กอืม
ถ้าซื้อเป็นเมล็ดต้องชอบใหญ่ๆเมล็ดใหญ่
ถ้า ฟิวชั่นเนี่ยก็คือเราเอาเม็ดเล็กอ่ะ
เราทำของเราเองอืมอืม
ครับก็เอามาคั่วใส่กับเม็ดใหญ่
อืม
คั่วใส่กับเม็ดใหญ่ แล้วก็เหมือนกับให้มันรสชาติอ่ะ มันไปด้วยกันได้
อืมอืมอืม อันนี้รสชาติดีแต่เม็ดอืมแต่เม็ดเล็ก
พอมาบดแล้วอร่อยนะ อร่อย
อืม
คือกาแฟจังหวัดเลยเนี่ย อาราบิก้าจังหวัดเลยอ่ะ ข้อเสียคือเม็ดเล็ก แต่รสชาติได้
อืม
ๆใช่หอม
รสชาติได้
อืม
เมล็ดก้าแถวบ้านเรานี่หอม
แต่โรงงานอ่ะไม่ซื้อ
อืมอืม
เล็กๆครับ
จริง โรงงานไม่ซื้อ ผมส่งไปที่เนสเล่ เนสเล่บอกโอ้ไม่เอาพี่ ไม่ผ่าน
อืม
เนสเล่ไม่เอาเลย
ทำไมอ่ะมันได้น้อย
มัน
สั่งกาแฟด้วย
สารน้อยใช่ไหม
สั่งกาแฟด้วย
โอ้ถ้าแค่นี้
มันอาจจะมีส่วน
อืมสารกาแฟน้อยอ่ะอืม
คือสารมันน้อยเวลาไปสีอ่ะ คือตะแกรงอ่ะ มันจะแยกไง
พวกนี้
พวก
เห็นไหมครับ
ก็จะหล่นทิ้ง
อืม
มันส่วนมากมันจะออกมาช่องนี้
อืม
พอออกมาช่องนี้ปุ๊บ
เกรดเกรดเล็กใช่ไหม
มันจะเป็นเกรดที่ขายไม่ได้
รวม
อืม
เกรดราคาต่ำ
อืม
แต่ถ้าออกมาสองช่องนี้ อ่า มันจะได้
อืม อันนี้เครื่องสี
คราวนี้ถ้าเป็นโรบัสต้าของผมช่องนี้จะไม่มี
อืม
มันจะมีแค่สองช่องนี้ และช่องนี้จะเยอะ
โอ้
เพราะไซส์ของผมจะอยู่ที่ สิบสี่ถึงสิบเจ็ด
อืม
เม็ดใหญ่ แต่ถ้าเป็นอาราบิก้าเนี่ย ถ้าเอามาสีนะครับ ลงช่องนี้หมดเลย
อ่า
ลงช่องนี้หมดเลย
คั่วคั่วเป็น
อืม
แต่หอมมากอ่ะ
แล้วถ้าเม็ดมันเบามากๆ มันก็จะออกช่องนี้
ลมเป่าเลย
อืม
ใช่ ลมดูดออกมาแล้วก็จะลงช่องนี้
อืมเสียเลยอืม
อืม
ดอยไปสีนายุงอ่ะ มันแยกได้กี่ไซส์
ผมได้สามครับ A B C
เพราะว่ามี มีครั้งหนึ่งจังหวัดเลยอ่ะ
อ๋อคือเฉพาะเครื่องไหมครับเครื่องได้สองครับ
เครื่องสีบ่
เครื่องสีแล้วผมก็มาใส่ไอ้เครื่องแยกของ
อ๋อ เครื่องแยกออกมาแค่สอง เพราะว่า
เครื่องสี
เครื่องสีแยกมาสองครับ
จังหวัดเลย เอามาขายให้ผมเนาะ ครั้งหนึ่งเขา ผมยังไม่ได้ซื้อตัวนี้
ครับ
เขาเอากาแฟเป็นตัวดายตากแห้งมา ผมเลยบอกให้ไปสีที่โรงงาน
อืม
ปรากฏว่ามาขายให้ผมมีทุกไซส์เลยอ่ะ ผมเลยว่า เฮ้ย
<laughs> ไม่ได้เลย
โรงสีมันไม่แยกให้เหรอ
อืม
ตอนนี้ผมต้องมาคัดกากออกอีกวันนั้นมันสีไม่ออกเท่าไหร่
โอ้สีไม่สะอาด
อืม
ใช่
แต่ก็ยังมีมีมีเกรด A ที่ไม่ออกครับยังไม่ออกอยู่
อืม
อืม
เครื่องสีนะได้แค่สองเกรดทีนี้ผมก็มาแยกแยก
ของ
ได้แค่สองช่อง
ตะแกรง
สองช่องนี้
ครับสองช่อง
อืม
ช่องนี้ไม่มีเหรอ
ไม่มี
ช่องนี้ก็ไม่มี
ไม่มีสักทอไม่มีสักเมล็ดเลย
คือตัวนั้นน่ะ
อืม
ซื้อเมื่อปี ปีห้าเจ็ด
แล้วทีนี้มันก็รวมกันหมด
อืม
ครับปีห้า
มัน
เป็นเกรดรวมกัน
เจ็ดอ่ะเป็นเป็นงบประมาณงบหลวงซื้ออะเนาะ
อืม อืม
อืม
อย่างว่ามันไม่เหมือนไม่เหมือนเราหาซื้อเอง
ผมไปล้างเครื่องให้แล้วทุกวันนี้สะอาด
เออ
อืม
ผลออกมาหมดเลยพวกเอ่อกระสอบที่มอดกินนะ
โอ้ตั้งยี่เกือบยี่เป็นยี่สิบกระสอบนะ
แต่ตั้งไว้โอ้ยพองหมดเลย
ใช่ใช่มีผลกระทบเยอะถ้าถ้าเครื่องเก่าเครื่องไม่นั่น
มอดกินนะ อุ้ยหนูว่า
คราวนี้กาแฟผมสีเสร็จปุ๊บผมต้องได้เอาไปตากก่อนหมด
รีบเอาไป
อ่าอ่า
ไล่มอดออกก่อน
ตากเลยนะคะ
เออเออไล่มอด
อืมอืม
แล้วก็เลือกเมล็ดดำเมล็ดอะไรออกที่มันติดไปกับเครื่องนะ
เป็นใยออกมาติด
โอ้ย
อืมโอ้ย
ติดกับ
<laughs> น่ากลัว
ยากกว่าเดิมอีก
กาแฟเรา
เสียดายของเลย
แต่ของผมถ้าเป็นเอาเอาไดมาสีอ่ะผมจะสีให้สองรอบเพราะรอบเดียวสีไม่สะอาด
อืม อืม
อืม
เพราะตัวไดเนี่ยเปลือกเปลือกมันเหนียว
อืม
พอเหนียวแล้วเปลือกมันหนัก
อืม
หนักปุ๊บพัดลมมันไม่สามารถที่จะเป่าออกได้หมดในรอบเดียว
เขาก็สีสองเนาะมือนั้น
อืม
อ่าผมถึงจะมาสีสองรอบ
ผมก็ตัวไหนที่มันไม่ออก
เนี่ยรอยเห็นไหมรอยเปลือกของได
ก็เอาเครื่องไปสีซ้ำ อืม แต่ก็ไม่ติดไม่มากเท่าไหร่เนาะ
เมื่อวานเขาก็มาสีเขามาสีเมื่อวานนี้เขาเอามาสีอยู่
อืม
อันนี้เออ